รู้หรือไม่ การอ่านหนังสือภาษาอังกฤษทุกวันสามารถช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของคุณได้ แค่คุณอ่านหนังสือภาษาอังกฤษวันละไม่กี่นาที ผลลัพธ์ที่ได้มากกว่าที่คุณคิดแน่นอน หากคุณอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพียงวันละ1นาที คุณจะอ่านหนังสือเป็นระยะเวลา 68 ชั่วโมงเมื่อคุณเรียนจบชั้นมัธยม จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษผ่านตาถึง 8,000 คำต่อปี และจะมีโอกาสสอบวัดระดับภาษาอังกฤษได้คะแนนดีกว่าคนทั่วไปถึง 10% แต่ถ้าคุณอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเพิ่มเป็นวันละ 5 นาที คุณจะอ่านหนังสือรวมกันเป็นระยะเวลาถึง 340 ชั่วโมง และมีคำศัพท์ผ่านตา 282,000 คำต่อปี คุณจะมีโอกาสสอบภาษาอังกฤษได้คะแนนมากกว่าคนอื่นเพิ่มขึ้นอีก 50% แล้วถ้าคุณเพิ่มเวลาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเป็นวันละ 30 นาที เมื่อถึงวันที่คุณเรียนจบชั้นมัธยม คุณจะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษรวมกันได้ถึง 2,050 ชั่วโมง เท่ากับว่าจะมีคำศัพท์ผ่านตาถึง 2,700,000 คำต่อปี และทั้งหมดนี้จะช่วยเพิ่มคะแนนสอบภาษาอังกฤษของคุณได้มากกว่าคนทั่วไปถึง 90% เลยทีเดียว แล้วคุณจะหาหนังสือภาษาอังกฤษที่น่าสนใจมากมายขนาดนี้ได้จากที่ไหนล่ะ นี่เลย Readitgo แอปพลิเคชันที่ช่วยให้การอ่านภาษาอังกฤษนั้นง่ายขึ้น มาพร้อมกับหนังสือภาษาอังกฤษมากกว่า 15,000 เล่ม มีทั้งเสียงพากย์
Once upon a time, there was an old wife who liked to bake.
พร้อมคำแปล และแบบทดสอบหลังการอ่าน ครบจบในที่เดียว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ภายในแอปพลิเคชัน ผู้ใช้งานจะพบกับห้องสมุดดิจิทัลขนาดใหญ่ ที่ประกอบไปด้วยหนังสือถึง 50 ประเภท ประวัติศาสตร์ วรรณกรรม ดาราศาสตร์ หรือนิยาย ในหน้าค้นหา ผู้ใช้งานสามารถค้นหาหนังสือได้อย่างสะดวก โดยสามารถค้นหาตามอายุของผู้เรียน หรือค้นหาจากระดับ CEFR ตั้งแต่ระดับ A1 ไปจนถึง C2 โดยแอปพลิเคชันได้รับการรับรองมาตรฐานจากองค์กร EALTA European Association for Language Testing and Assessment ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกในการกำหนดมาตรฐาน CEFR ของยุโรป และได้รับการยอมรับจากกระทรวงศึกษาของไทยด้วย ทั้งนี้ยังมี AI อัจฉริยะ ที่จะช่วยวิเคราะห์ระดับภาษาและความสนใจของผู้เรียนแต่ละคน เพื่อแสดงหนังสือและวิดีโอที่เหมาะกับผู้อ่าน มุมขวาบนของแอปพลิเคชัน ผู้ใช้งานสามารถปรับธีมได้ ทั้งโหมดมืดและโหมดสว่าง และปุ่มกราฟสำหรับตรวจสอบสถิติการอ่าน และบันทึกความก้าวหน้าในการอ่านหนังสือ แอปพลิเคชัน Readitgo ยังมีฟังก์ชัน Favorite Book สำหรับบันทึกหนังสือที่ผู้เรียนสนใจ เพื่อกลับมาอ่านซ้ำหรือทบทวนได้ด้วยตนเอง เมื่อเลือกหนังสือที่ต้องการแล้ว กด Read Book เพื่อเริ่มอ่าน ภายในหนังสือทุกเล่ม นอกจากเนื้อเรื่องแล้ว ยังมีภาพประกอบเพื่อเพิ่มความสนใจให้กับผู้อ่าน และผู้อ่านสามารถปรับการแสดงผลได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวอักษร เสียงพากย์ หรือการเพิ่มลดความเร็วในการพูด รวมทั้งเมื่อแตะคำศัพท์ที่ต้องการเรียนรู้ แอปพลิเคชันจะแสดงความหมาย อธิบายบริบท คำพ้องความหมาย หน้าที่ของคำ สำนวนและวลี หลังจากอ่านหนังสือเสร็จ จะมีแบบทดสอบให้ทำเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจของตัวผู้ใช้งาน พร้อมกับคำตอบที่ถูกต้องเพื่อทบทวนความเข้าใจในครั้งถัดไป ทั้งหมดนี้ไม่เพียงแต่สนับสนุนการเรียนรู้เท่านั้น แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 เช่น การคิดวิเคราะห์ การสื่อสารด้วยภาษาโลก และการเรียนรู้ต่อเนื่องที่จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต นอกจากนี้ภายในแอปพลิเคชันยังมีตัวเลือกเสริมสำหรับการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่มาพร้อมภาพประกอบและคำอ่านพร้อมเสียง
First, the sun heats rivers.
โดยผู้อ่านสามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ตามต้องการ ในส่วนของเมนูวิดีโอ ผู้ใช้งานสามารถเลือกชมวิดีโอได้ไม่จำกัด
The Earth's surface is made of
ครอบคลุมเนื้อหาด้านสารคดี
Than 70
large
ชีวประวัติ
years, King
และ
Bigger,
Bhumibol.
นิทาน
gray, and clumsy.
แถมพิเศษไปกว่านั้น ผู้ใช้งานสามารถเลือกคำบรรยายได้เอง ทั้ง ภาษาไทย
Fills rivers and lakes, and water flows back.
และภาษาอังกฤษ
Vapor cools and forms clouds.
โดยสามารถเปลี่ยนได้ทันทีตามความต้องการของผู้ใช้งาน และสุดท้าย Readitgo ยังมีระบบบริหารจัดการห้องเรียน โดยอาจารย์สามารถมอบหมายหนังสือให้นักเรียนอ่านได้ รวมถึงออกแบบการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองผ่านการเพิ่มแบบทดสอบหลังการอ่าน ทั้งนี้ยังสามารถตรวจสอบข้อมูลการอ่านของนักเรียนได้อีกด้วย ทั้งหมดนี้คือ Readitgo ตัวช่วยดีๆสำหรับคนที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษผ่านการอ่าน มาสนุกและเรียนรู้ไปพร้อมกับ Readitgo กัน